นี่ไงมาแล้วสกายวอล์ก เราก็เดินอยู่ที่บนสะพานเรียบร้อยแล้วพี่พี่จ๋า นี่เราอยู่ที่สะพานกระจกเรียบร้อยแล้ว นี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เสียวไหมเหรอ ธรรมดานะคะพี่จ๋าธรรมดานะคะ ธรรมดาเหมือนเราเดินที่บนพื้นที่เราเดินนะคะ ก็ ไม่ได้กังวลอะไรนะคะเนาะก็เรื่อยๆ ถ้าเรากังวลก็อาจจะ มีความเสียวหรือว่า อ่าตกใจได้นะคะ แล้วก็เดินเรื่อยๆ กาญจนบุรี ว่าขึ้นมาข้างบนนี้เขาห้ามเอาแบบไม้เซลฟี่อะไรมากระเป๋าอะไรต่างๆนานานะคะ เอา มาได้แค่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวนะคะพี่จ๋าห้ามเอาอะไรขึ้นมาเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าอาจจะ เป็นกระทบนะคะจากที่บนกระจกที่เราเดินนะคะเนาะสะพานที่เราเดินนะคะ ให้มีการแตกร้าวอะไรประมาณนั้นบางเจ้าหน้าที่เขาห้ามนะคะ
ย่านี้น้ำท่วม
เสี่ยวมากเลยนะ มองไปแล้วโอ้โหจุ๋มเลยเพื่อน
ลิงกลัวไหม กลัวมากแปลกแล้วแบบเสียวหน้าท้อง
มองเยอะ ประมาณเดือน
ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเนาะสะพานสกายวอล์กกาญจนบุรีนะคะก็ มาเที่ยวได้นะคะเนาะพี่ๆจ๋ามาเที่ยวได้นะคะเนาะ หลายที่นะคะเนาะไม่ว่าจะน้ำตกหรือว่าสะพานแม่น้ำแควนะคะเนาะสะพานรางรถไฟนะคะ แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ไปชมเพชรนะคะ
มันไม่ยอมเมจริงว่ะจริงนี่
ชมเพชรชมพลอยนะคะเนาะก็มีให้เที่ยวตามตลาดนะคะก็มีหลากหลายหลายชนิดนะคะที่เข้ามาเนาะ ก็มาหาชมติดตามเที่ยวได้นะคะ
เยอะเหมือนกัน มอง ไปผมหวานน่าจะ
หลิวก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่จ๋ากล้องขึ้นกล้องลงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะลายตาไปบ้างนะคะเนาะ คือว่าแสงแดดคือแบบมองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะไม่ยาวมาก ไม่ยาวมากนะคะ นี่มีเรือลากจูงด้วย เดี๋ยวไปดูกัน มีเรือลากจูงนักท่องเที่ยว มีสองลำ โอ้ ลำนี้ลำใหญ่ มีแอร์ติดด้วย ไปค่ะ เดินต่อ เดินกันต่อ เดินกันต่อ
นู่นกลับแล้วแม่บ้านไอ้เล็กกลับไปแล้ว
บอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้ปลาเล็กนะปลาเล็กยิ่งแปะ
นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
เอาไปส่งไว้ที่บ้านย่าดีกว่ามั้งไปหาเพื่อน
นี่เราอยู่ในกระจกนะคะพี่จ๋าไม่ได้เดินบนพื้นนะคะแล้วกระจกข้างบนสูงๆนะคะ เดินแบบชิลมาก
เฮ้ยอยากถ่ายอะเมมเต็ม
จับมาที่ก็ไม่ได้ไปปั๊บ
ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ๋าขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเนาะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งดำนะคะเนาะเราจะได้ไม่พลาดกับ การดูคลิปนะคะวิวสวยๆนะคะต้นหลิวสตอรี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย